ครับก็วันนี้ก็จะมาอธิบาย อุปกรณ์ ส่วนของการทำงานของระบบ GPS ระบบปรับเครื่องของเครื่องปรับหน้าดินด้วยระบบ GPS นะครับผม ก็ ส่วนแรกตรงนี้ก็คือส่วนของ Base Station ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง ชุดรับสัญญาณดาวเทียมตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเสาส่งสัญญาณวิทยุซึ่งจะตั้งอยู่บนขาตั้งบอสตัวนี้นะครับผมจะมีกล่อง แปลงสัญญาณวิทยุตรงนี้ก็คือหลักการกล่องตัวนี้คือจะรับสัญญาณดาวเทียมมาแล้วแปลงสัญญาณเป็นสัญญาณวิทยุแล้วส่งออกไปให้ตัวรถนะครับผมโดยจะมีแบตเตอรี่ตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับผมตัวนี้ ก็จะมีอยู่ในชุด base station ซึ่งทางเราก็มีให้ครบชุดอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนที่อุปกรณ์ภายนอกรถอีกส่วนนึงคือนอกจากชุด base station เราจะมีชุดตัวรับ สัญญาณดาวเทียมตรงนี้จะติด ตรงนี้สำคัญจะติดอยู่กับตัวเครื่องปรับหน้าดินของเราคือจะเป็นตัวบอกระดับของเครื่องปรับหน้าดินนะครับว่าสูงว่าต่ำเท่าไหร่จะส่งสัญญาณเข้าไปที่กล่อง control ในตัวรถซึ่งเราติดตั้งไว้แล้วที่รับสัญญาณจาก base station เป็นเสาอากาศรับสัญญาณวิทยุนะครับ เครื่องตัวนี้มันจะทำงานสองระบบโดยการรับสัญญาณดาวเทียมมาสองจุดแล้วมาแก้ค่าให้มีความคลาดเคลื่อนไม่เกินระดับหนึ่งเซนติเมตรแล้วจะส่งสัญญาณการทำงานโดยอาศัยสัญญาณวิทยุในการส่งจากตัว base station มาที่ตัวรถโดยผ่านเสาตัวนี้นะครับ ในส่วนของในตัวรถที่เราติดตั้งไว้แล้วจะมีสองส่วนหลักๆก็คือหนึ่งส่วนจอแสดงผลและควบคุมการทำงานของระบบ GPS ทั้งหมดนะครับผมจะอยู่ในจอเนี้ย แล้วก็ซึ่งจอนี้จะมี ต่อสายมาเป็นรีโมทคอนโทรลเพื่อสะดวกต่อการใช้ก็คือจนชุดนี้เราก็มีให้เป็นรีโมทคอนโทรลคือสามารถอาจจะกด touch screen ที่จอก็ได้หรือจะกดปุ่มที่รีโมทก็ได้ครับผมก็จะสะดวกต่อการใช้งานเวลาขับก็เวลาหันไปหันมามันก็ใช้รีโมทไม่จำเป็นต้องมือต้องมาอยู่ที่จอ touch screen ตลอดเวลาจอ control นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มอธิบายกันตั้งแต่เปิดจอ เปิดก็รอสักพักหนึ่งครับจอมันก็จะ run ในโหมดสตาร์ทของมันเองตรงนี้ขึ้น Error คือยังจับหาสัญญาณดาวเทียมจากตัว Base Station ไม่ได้ก็รอสักพักครับประมาณไม่เกินสิบวินาทีมันจะเริ่มจูนหาอ่าตัวนี้เจอสัญญาณแล้วครับผม โอเคเจอสัญญาณแล้วก็ผมจะมาอธิบายการทำงานของของจอตัวนี้ว่าของเครื่อง ปรับระดับหน้าดินด้วยระบบ GPS ตัวนี้โดยใช้จอนี้ควบคุมมันสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วมันใช้งานยังไงผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับผมกดเซตศูนย์ใหม่เพื่อให้เอาระดับใบมีดน่ะที่วางกับพื้นน่ะเป็นระดับศูนย์ตัวเนี้ย ตัวเลขก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์โอเค ในส่วนของการใช้งานโหมดหลักๆก็ไปที่ setting นะครับผมจะจะมีการทำงานอยู่สี่ โหมดหลักๆนะครับผม ของสำหรับเครื่องปรับหน้าดินตัวนี้ก็คือหนึ่งโหมด Survey ก็คือโหมด Survey คือตรงเนี้ยกดเข้าไปตรงเนี้ย ในโหมด Survey เนี่ยก็เป็นการปรับ ระดับให้ ได้ระนาบเท่ากันหมดโดยที่ จากการ survey ของเรา survey ก็คือเราจะขับรถ ขับรถวน ลักษณะขับรถวนรอบแปลงนา แล้วก็ขับเป็นเครื่องหมายกากบาทสมมุติตรงนี้เป็นแปลงนานะครับผมขับรถวนรอบแล้วขับเครื่องหมายเป็นเลขเป็นตัวคูณตัว x นะครับผม ทะแยงเพื่อ survey ว่าแปลงนี้มีความสูงต่ำต่างระดับกันเท่าไหร่มันเครื่องจะหาค่ามาให้แล้วเราเอาค่านั้นเป็นค่าอ้างอิง เพื่อตักวางใบมีดแล้วก็ใช้ค่านั้นในการปรับมันจะสามารถทำให้แปลงเนี่ยได้ระดับโดยที่ไม่ต้องเอาดินออกหรือไม่ต้องเอาดินเข้าคือจะเฉลี่ยดินทั้งแปลงให้ได้ระดับนะครับผมก็คือโหมด survey ซึ่งโหมด survey นี้ก็จะมีสองอย่างจะมี survey โดย time ก็คือทุกหนึ่งวินาทีจะ จับค่ามาทีหนึ่งหรือ survey ด้วย distance ก็คือ วิ่งไปหนึ่งเมตรจับค่ามาทีหนึ่งนะครับผมก็ส่วนใหญ่ผมจะเรียกใช้ที่โหมด distance survey ครับผม พอกดเข้าโหมดแล้วเครื่องมันจะบอกให้เราวางใบมีดแตะพื้นเรากดขึ้นขึ้นลงลงเพื่อให้ใบมีดแตะพื้นแล้วกด next ไป แล้วก็ยกใบมีดขึ้นสุดเรากดให้ up ให้ใบมีดขึ้นสุดแล้วก็กด next ไป แล้วก็ วิ่งรอบแปลงสมมุติตรงนี้เป็นแปลงนาครับก็วิ่งรอบ แล้วก็วิ่งเครื่องหมายคูณวิ่งซ้ำกันก็ได้นะครับไม่เป็นไรยิ่งเรา survey มากที่สุดเรายิ่งได้ค่าที่เฉลี่ยใกล้เคียงความจริงมากที่สุด นะครับผม ก็พอเสร็จแล้วก็กด start survey มันจะเก็บค่าเนี่ยนี่เก็บ point เดียวพอเรารถเราไม่ได้เคลื่อนที่ถ้าเรารถเคลื่อนที่มันจะเก็บเป็นพันๆค่าเลยครับในแปลงแค่อย่างเช่นแปลงนี้อยู่ประมาณสองไร่เนี่ยเก็บได้เป็นพันค่าเลยครับผม พอเสร็จแล้วก็กด end survey ก็มันจะหาค่า altitude เฉลี่ยมาให้เราเรากด confirm มาค่านี้เราจะเอาไปใช้อ้างอิงในการปรับ ก็มากดที่โหมด reference โหมด reference เนี่ยค่าจาก survey คือ altitude ที่ สองศูนย์เจ็ดจุดเก้าเจ็ดสาม ค่านี้เราก็จะเรียกใช้ค่านี้การ survey เราก็กดปุ่มนี้เพื่อเรียกใช้ค่าไป โอเคก็ตัวนี้แหละเราก็เริ่มปรับได้เลยแล้วกดการเริ่มปรับก็คือกดสลับให้เป็นโหมด auto นะครับผม จะเป็นสีส้มแบบนี้ โอเค ก็นี่ก็คือโหมดแรกก็คือโหมด survey ปรับให้เรียบโดยการเฉลี่ยดินทั้งแปลงในการ survey ขับรถ survey นะครับผมสมมุติเราทำไม่เสร็จหรือว่าที่ base station ของเราแบตเตอรี่หมดหรือสายไฟหลุดค่า altitude ตัวเนี้ยที่ขึ้นตรงเนี้ย altitude ตัวเนี้ยมันเป็นค่าอ้างอิงจากระดับน้ำทะเล โดยที่ใช้ระบบ GPS จับมาซึ่ง ค่านี้จะเป็นค่าอ้างอิงได้เฉพาะในการ ตั้งตั้ง base station ครั้งหนึ่งถ้ามีการเปลี่ยนตำแหน่ง base station หรือ มีการ ไฟถอดสายไฟเข้าออกค่านี้อาจจะ เปลี่ยนไปเราก็ต้องมาทำการ แก้ค่าใหม่เดี๋ยวผมจะสอนให้ดูก็คือว่าสมมุติว่าวันต่อมาทำ survey เสร็จแล้วเราทำแปลงนี้ไม่เสร็จเราต้องยกเครื่องกลับบ้านถอดไฟถอดอะไรกลับบ้านไปแล้วกลับมาทำอีกครั้งเราไม่จำเป็นต้อง survey ใหม่ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องหาจุดวางใบมีดของเราให้ได้ระดับเดิมแล้วก็มาเข้าที่พอวางใบมีดแล้วเรามากด benchmark ตรงนี้เพื่อเซตตรงนี้ให้เป็นศูนย์ ปึ๊บอ่าผมกด benchmark ตรงนี้เซต ค่าไอ้ตัวจุดนี้จะไปเข้าในอยู่ใน reference เมื่อกี้เรากด benchmark แล้วนะครับผมกด up มาเข้าอยู่ในโหมดเนี้ยโหมด horizontal reference นะครับผมก็คือตัวเนี้ยเห็นไหมจะตัวเลขเดียวกันเลยเพราะว่าเรา survey เมื่อกี้เราไม่ได้ survey จริงเราแค่กดมันจะได้ตัวเลขอ้างอิงคือที่ altitude ที่ สองศูนย์เจ็ดจุดเก้า เจ็ดสาม แล้วก็ค่า benchmark ก็คือค่าเดียวกันก็คือเราก็จะใช้สรุปแล้วเราจะใช้ค่านี้ก็ได้ค่าในส่วนของ horizontal ก็ได้หรือ survey mode ก็ได้นะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือตัวนี้จะไว้ใช้ในการวางใบมีดแล้วเราจะเรียกใช้ค่าอ้างอิงในการในการในการทำวันต่อไปโดยไม่ต้องใช้ค่า survey นะครับผมสองจุดละ โหมดต่อไปที่เครื่องนี้มันทำได้คือโหมด ที่ ลูกค้าถามมาเยอะโดยเฉพาะพี่น้องไร่อ้อยชาวไร่อ้อยนะครับผมก็คือในส่วนของการทำ slope เข้าไปที่ setting เมื่อกี้เราเข้าตรงนี้เนาะตรงนี้เราเข้าข้างด้านล่างคือ slope mode ตรงนี้นะครับผมจะกดเข้าไป slope mode สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องวิ่งไปตามจุดเพื่อกำหนดจุดให้เครื่องรู้ว่าจุดตรงไหนเป็นหัวแปลงจะเอาสูงจุดตรงไหนเป็นท้ายแปลงจะเอาต่ำหรือจะเอาความกว้างขนาดไหนก็ดูจากรูปนี้ มาเครื่องจะบังคับให้เราวิ่ง จะบอกให้เราวิ่งไปที่จุด A ก็คือที่หัวแปลงที่เราต้องการที่สูงด้านสูงถ้าดูจากภาพนี้นะครับผมแล้วก็จุด C คือความกว้างของแปลงนะครับผม แล้วก็วิ่งกลับมาจุด B คือ ด้านต่ำของแปลง เพื่อบอกว่าแปลงนี้เราต้องการ ความกว้างเท่าไหร่แล้วที่สำคัญเราต้องกรอกค่า H ตัวนี้ ว่าเราต้องการ slope กี่เซน ส่วนใหญ่เราจะต้องทำ slope ตามพื้นที่จริงเพื่อให้ ได้การย้ายดิน น้อยที่สุดนะครับผมถ้าเราไปตัด slope ไม่องตามพื้นที่จริงเราต้องย้ายดินเยอะบางทีอาจจะต้องขุดหน้าดินใหม่อาจจะต้องไถใหม่ซึ่งจะเสียเวลาแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเช่นอยากได้สิบเซนห้าเซนก็ทำได้เหมือนกันถ้าไม่อ้างอิงพื้นที่จริงนะครับผมคือในการทำ slope นี่ก็จะมีสองอย่างหนึ่งก็คือทำ slope แบบบอกว่าหัวแปลงท้ายแปลงจะต่างกันกี่เซนก็คือเข้าไปที่โหมดเนี้ย อีกอย่างหนึ่งอยากได้หัวแปลงท้ายแปลงต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเข้าไปที่ โหมดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่โหมดแรกก่อนนะครับเพราะว่า สมมุติแปลงนี้ผมอยากหัวแปลงท้ายแปลงต่างกันสิบเซนอ่าผมก็กดเข้าไปที่ตัวนี้ แล้วผมก็ กรอกตัวเลขสิบเซนเข้าไป อ่า ตัวนี้ครับผม สิบเซนติเมตรนะครับผม ก็หลังจากนั้น สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือ อ่า กด next ได้ได้ค่าความสูง h ตัวนี้คือเป็นค่า h นะครับผม สิบ เซน กด next อ่า เห็นไหม จุดที่เราอยู่สมมติเราอยู่กลางแปลงจุดเนี้ย เขาจะให้เราวิ่งไปที่จุด A ก่อนจุด A คือด้าน high side ด้านสูงของแปลงนะครับผม เราอยากได้ตรงด้านสูงก็คือวิ่งไปที่มุมแปลงจุด A จุดเนี้ย พอวิ่งไปที่จุด A ได้แล้วเราก็ กด next ต่อ เครื่องจะบอกให้เราวิ่งไปที่จุด C เป็นกำหนดจุด C ให้เครื่องว่าเราอยากได้ความกว้างของแปลงขนาดไหนคือจุด C นะครับผมก็วิ่งขนาดจุดไปถึงจุด C หลังจากนั้นก็กด next กด next เครื่องจะบอกให้เราวิ่งไปที่จุด B จุด B ก็คือเป็นจุดด้าน low side ด้านต่ำของแปลงนะครับผม แค่นี้เครื่องมันก็จะรู้แล้วว่าอ๋อแปลงของคุณกว้างขนาดนี้ หัวแปลงอยู่ตรงนี้ท้ายแปลงอยู่นี้ด้านสูงอยู่ตรงนี้ด้านต่ำอยู่ตรงนี้ นะครับผมแล้วพอมันรู้เสร็จแล้วมันก็จะคำนวณให้เรา มันจะตั้งค่า reference ให้เรา เราก็กดพอได้ทุกจุดแล้วก็กด next อ่าโอเค มันก็ slope mode ก็คือ confirm ละก็คลิก confirm โอเค นี่ก็เข้า slope mode ละวิธีวิธีเช็คดูว่าเครื่องอยู่ในโหมดไหนก็ดูตรงตรงแถบด้านบน มันจะบอกว่า โอเคนี่ slope mode นะ อันนี้ horizontal mode หรือตัวนี้เป็น survey mode นะครับผม อันนี้เราก็ต้องดูตรงนี้ด้วย เดี๋ยว ในการเลือกใช้ก็ตรงนี้มันเข้า slope mode แล้ว แต่ถ้ายังไม่แน่ใจก็กดมาดูในส่วนของอ้างอิง แล้วมาเลือกใช้เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแล้วค่า altitude ขึ้นมา ค่าเซน ความแตกต่าง สิบ เซนที่เรากรอกเมื่อกี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกใช้ก็เข้า slope mode ได้เหมือนกัน โอเค ในส่วนต่อไปของเครื่องนี้ ที่เขาให้มาก็คือจะเป็นไอ้ตรงนี้จำเป็นมากในการยกล่องหรือว่าการจะขับมันจะบอกทิศทางในการขับรถเราให้เป็นแนวเส้นตรงจาก เช่นเรากำหนดจุด A หัวแปลงจุด B ท้ายแปลงนะครับผมจะค่อนข้างจำเป็นโหมดเนี้ย เอ บี line เอ บี line Navigator คือว่ามันจะบอกเราจากจุด A จุด B เราอยากขับเป็นเส้นตรงเป็นกิโลสองกิโลหรือห้ากิโลเราก็ทำได้โดยที่เข้าไปที่โหมดเนี้ย เครื่องมันจะบอกให้เรา ไป เช่นเราออกนอกเลน เหมือนเรามันมีเลนให้เราอ่ะเราออกนอกเลนไปทางซ้ายไปทางขวากี่เมตรมันจะบอกแล้วเราก็พยายามขับพวงมาลัยให้อยู่ใน อยู่ในอยู่ในเลนที่กำหนด เช่นการไถเป็นร่องการยกร่องอ้อยนี่อันนี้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 ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับผมโหมดเนี่ย เดี๋ยวอันนี้เป็นการอธิบายการทำงานคร่าวๆอีกอย่างหนึ่งที่เครื่องนี้ทำก็คือว่าเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันการวัดพื้นที่ให้วัดได้สองอย่างหนึ่งวัดระยะความยาวของแปลงก็คือเข้าไปที่ตรงเนี้ยเขาวิ่งไปมันจะได้กี่เมตรนะครับผมอีกโหมดหนึ่งคือ area survey นะครับผมก็ จะให้วิ่งไปเป็นสี่เหลี่ยม วิ่งรอบแปลงนะครับผมวิ่งรอบแปลงปุ๊บมันจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้หน่วยจะเป็นหน่วยเป็นเฮกเตอร์นะครับผมเราก็มาแปลงเป็นไร่ของเราเองนะครับผม เครื่องนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับผมเสถียรมากในส่วนของการตั้งค่ารับค่าต่างๆหาสัญญาณง่ายไม่เกินสิบวินาทีหาสัญญาณเจอ เมื่อเราย้ายเสาครับผมถ้าเราใช้ตัวนี้เป็นจะค่อนข้างจะสะดวกมากเพราะว่าเครื่องระบบ GPS ตัวนี้ส่งสัญญาณรุ่นนี้มันเป็นรุ่นกล่องเล็กส่งสัญญาณได้ถึงห้ากิโลแต่จะมีรุ่นกล่องใหญ่ส่งสัญญาณได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบ กิโลอันนี้เดี๋ยวเราได้ตัวนี้มาเราจะมาอัปเดตข้อมูล ให้ดูอีกทีนะครับผม หลังจากที่เราได้ train น้องคนขับแล้วก็สาธิต ทดลองปรับได้ประมาณสักครึ่งวันละตอนนี้ก็จากแปลงนี้เท่าที่ดูก็น่าจะได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือเก็บละเอียด เก็บละเอียดเสร็จมันก็จะสวยจะได้ระดับ ซึ่งก็น่าจะใช้เวลาอีกสักชั่วโมงหนึ่ง ก็ตอนนี้เราก็ train ให้น้องเข้าทุกโหมดแล้วทั้งหมด ปรับไปได้ระดับจากการ survey ปรับให้ระดับจากการ เทียบค่าจากค่าที่ survey เรียบร้อย แล้วก็ปรับ slope นะครับผมซึ่งก็ใช้น้องก็ใช้เป็นทุกอย่างแล้วเดี๋ยวก็ให้น้องก็ทดลองจนเกิดความคุ้นเคย วันนี้ก็ ปรับมาใช้เวลาทั้งวันนะครับผมประมาณแปดชั่วโมงก็ ตอนนี้ก็กำลังเก็บละเอียดละในส่วนของเครื่องปรับหน้าดิน ที แอล สามพัน GPS ของเราก็ หลังจากนี้เราก็จะทำการส่งมอบเครื่องให้ทางมหาลัยขอนแก่นก็ เดี๋ยวมีอัปเดตข้อมูลข่าวสารของทางเพจหรือมี เครื่องปรับหน้าดินไปส่งที่ไหนเดี๋ยวทางเราจะทำการอัปเดตทางแพลตฟอร์ม YouTube หรือ Facebook หรือทางเพจของเราอีกทีนะครับครับผมขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ
บริษัท TAKORAIHYDRAULIC จำกัด ผู้ผลิตเครื่องปรับระดับหน้าดิน ควบคุมการทำงานด้วยระบบเลเซอร์ และ GPS รอพร้อมส่งและติดตั้งให้ลูกค้าถึงบ้าน ด้วยช่างผู้ชำนาญ พร้อมแนะนำและสาธิตการใช้งานจริงให้กับลูกค้า บริษัท TAKORAIHYDRAULIC จำกัด พร้อมบริการลูกค้าแล้ว วันนี้ทั่วประเทศ